จะมามนุษย์ได้ต้องเรียนรู้เส้นทาง จะไปสวรรค์ได้ต้องเรียนรู้เส้นทาง ต้องรู้จักมนุษย์ไปได้อย่างไรซะก่อนมันจะมาได้เด้ สวรรค์นี่ทำอย่างไรจึงไปสวรรค์ได้พรหมโลกรูปพรหมรูปพรหมจะไปได้อย่างไรแม้พระนิพพานต้องรู้เส้นทางซะก่อนจึงไปถึง ส่วนนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานไม่ต้อง มันถึงเองของมัน จังสินะล่ะ ดีหลายเด้อล่ะเด้อ คันขึ้นหอดพ่อขึ้นหอดแม่พ่อแม่ญาติสิก คันห่วงพ่อห่วงแม่ก็ญาติสิก อันนี้เว้าอีหลีเด้จะว่าหลวงตาอยู่มาได้ฮอดคู่มื้อนี้ล่ะ โยมพ่อโยมแม่นี่เป็นคนฆ่าสัตว์โดยตรงล่ะ ฆ่าสัตว์เลี้ยงลูกบ่แม่นธรรมดานี่โยมพ่อโยมแม่เพราะอยู่ริมแม่น้ำสงคราม ตื่นเช้าขึ้นมาก็หาป่า ภาคบ่ายมาก็ไปหาป่ายามมื้อแลงก็หาป่านะ หากบหาเขียดเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เมื่อหลวงตาได้ไปพูดปฏิบัติธรรมนะหลวงพ่อใหญ่ตามสมควรแล้วหลวงพ่อเพิ่นได้ว่า หลวงพ่อว่าอยากให้โปรดโยมพ่อโยมแม่เด้อเพิ่นว่า หลวงพ่อใหญ่ว่า หลวงตาจะไปขอร้องเพิ่นมาปฏิบัตินะ ขอร้องเอาได้เว้ากับพ่อกับแม่ ต้องขอ บ่แม่นสิไป พ่อต้องไปได้แม่ต้องไปได้ปฏิบัติเด้อแม่บ่ได้ได้ ต้องขอได้ ลูกบุญหน่อยหลวงตาว่าบวชเข้ามาแล้วก็ดี คือกันกับมัน บุญมันบ่หลายโยมพ่อโยมแม่อยากเพิ่งบุญกุศลบารมีของพ่อของแม่อยากให้พ่อแม่ได้ปฏิบัติ ว่าเท่าหันหนึ่งเพิ่นก็ตกลง ในที่สุดโยมแม่นี่ปลอดภัยเลยล่ะฆ่าสัตว์หลายๆนี่ จังซี่นะล่ะ โยมพ่อก็ศรัทธาสมบูรณ์บริบูรณ์หลวงตาก็อิ่มใจ เราได้ดูแลจิตของท่านท่านไม่ตกนรกล่ะ ต้องเบิ่งปานใดได้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เลย บ่แม่นเบิ่งแต่กายซื่อๆได้ เพราะฉะนั้นเด้อเทื่อหน้าเทื่อในคันผู้ใดเดินโยกมนั่งภาวนา ติดขัดเรื่องอะไร หลวงตาใช้โอกาสถามแบบนี้นะ สว่าเป็นทุกข์เรื่องอะไร อย่างเพิ่นมาเพศนะบางเทื่อหลวงตาสะดวกก็ได้คุยกันกับหัวหน้าส่วนราชการบางส่วน หลวงตาลองถามเบิ่ง ท่านหัวหน้า เคยเป็นทุกข์กับคนไหมเคยครับ เป็นทุกข์เพราะเหตุอันใด หลวงตาว่า จึงเป็นทุกข์กับเขา เป็นทุกข์เพราะเขาไม่ทำตามหรือหลวงตา ครับละทีเดียว เป็นทุกข์เพราะผู้อื่นจังสินะ หลวงตาเลยชี้แจงเป็นฟังมันก็เข้าใจเติบอยู่ เราไม่สมควรที่จะเป็นทุกข์กับคนทั้งโลกนะ จังสินะอันนี้เป็นปัญหาเนี่ย อันนี้อารมณ์พระกรรมฐานนั่นนี่นะ ร่างกายทุกส่วนเป็นอารมณ์พระกรรมฐาน สุขทุกข์เฉยๆก็เป็นอารมณ์กรรมฐาน เห็นไหม ความคิดทั้งหลายทั้งปวงอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงความคิดของเรานะมันสงบไม่สงบมันฟุ้งซ่านมันซัดส่ายไปในอารมณ์ก็ตามนั้นคืออารมณ์ของพระกรรมฐาน และบุญก็เป็นอารมณ์กรรมฐานความดีนะเป็นอารมณ์กรรมฐานนะ บาปคือความชั่วก็เป็นอารมณ์ของพระกรรมฐานทั้งหมด เราจะแก้ไขอย่างไร อันนี้ฝากนวากาศภิกษุเอาไว้ เวลาหลวงตาถาม ถามได้เลย เราจะแก้ไขอย่างไรจึงจะไม่เป็นทุกข์ ก็ถามได้ เพราะเรื่องความทุกข์ในหลวงตาเคยพูดให้ฟังอยู่เป็นประจำมันเป็นทุกข์มามาก ขนาดบวชมาแล้วยังเป็นทุกข์ แทบล้มแทบตาย กว่าจะพอ อยู่แบบเย็นสงบได้ ก็ใช้เวลาหลายปี แต่ได้บวชมาปี19ปี29มันจึงเย็น เห็นบอก10 ปีพุ่นไหน โมเมนต์ธรรมดาอันนี้ไปปฏิบัติธรรมบ่อยๆแต่มันไม่ได้ปฏิบัติจริงๆจังๆสักที ปี29ไปจำพรรษาที่วัดพิโสภาราม มันจึงมีโอกาสทำเต็มที่ มันจึงเย็นลงและไม่เป็นทุกข์อีกต่อไปจังสินะ หลวงตาก็เลยอยากให้คนเข้าใจอย่างนี้และปฏิบัติไม่ต้องเป็นทุกข์กับใครในโลกและสิ่งใดๆที่มีอยู่ในโลก เอาสมควรแก่โอกาสและเวลาเนาะเพราะนั้นหลวงตาปรารภมา ก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลา ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูป ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา แล้วก็บุญอื่นๆทั้งหลายทั้งปวงที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาด้วยการให้ทานก็ดี รักษาศีลก็ดีเจริญเมตตาภาวนาก็ดี โดยเฉพาะบุญที่เราท่านทั้งหลาย เอากายเอาวาจาเอาใจ ทั้งหมดนี้ บูชาพระรัตนตรัยด้วยการบวช บวชกายยังไม่พอยังบวชใจด้วย บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่เราบำเพ็ญมาแล้วนี้หลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้วพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 พระบรมราชชนนีพันปีหลวงน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกมีหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาวพระเดชพระคุณพระราชปริยัตยากร บุญเรืองสารโทวพิชโสภารามเป็นต้น อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดา เนื้อก็เห็นใบหน้าของโยมพ่อโยมแม่ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม พ่อแม่ท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลานครูประชาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวง ตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนา สาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูป ที่มาอยู่นี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดีตลอดทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ขอทุกๆฝ่ายจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาสได้รู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอริยสัจธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ อาจารย์สมุมีไหมอยู่บ่ มีอยู่บ่ ฮะ แต่เมตตา ครอบจักรวาลเลยเด้อ เอาเปิดดูหน้า346บ่ แม่นบ่ สวดดังๆเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา พุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัม พุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง มิสังฆังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิสังฆังสรณัง มิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวช จรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร มาสารติสัทธาเทวมนุสานังโพโตภะคะวัน กาโตภะคะวตาธัมโมสันเดติโก อาการ เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเว โพวินโยหิเตสุปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆ จุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปัน สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย อัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโล ส เตนะโมเมสัมปพุทธานังอุปันนานัง สินังตันนังกโรมาเวโรเมตังกโร ยโสสรนังกโรโลกหิโตเทปังกโร ทโรโกนัญโยชนะปาโมโกมัง ปุริสาสโบสุมโนสุมโนทิโรเร รติวันตโนโสภิโตคุณสัมปันโน ปทุโมโลกปัจโจโตนารโตวรสารัน ปทุโมตโลสัตตสารโรสุเมโตอาปติ โลสุจาโตสัมภโลกโกปิยทัสสินรัง อัตตาสิการุณิโกธัมมทัสสิตโม เจตโต สโมโลเกเตโสจวัตตัง ปุโสจวรโต ปัสสิจานุปโมสิกิสัมภหิโตสัน เวสภูสุขตายโกกกุสันโตสัน กมโนรนันจโหกัสสะโปสิริสัมปันโนโค สักยปุงขโว เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวา ติยังวิหรติเจตวันเนอนาถเปนิกาสา ราเม ตระโกภะคะวาเมโกอามันเตสิเปง ปตันเตติเตเบโกภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวา ตถโวจาเมตตายมิกเวเจโต ติยาเสวิตายบาวิตายบาหุเล ยาเนกตายวัตุกตายอนุติตายปริจิตายสุตมาลัน เอกาทสานิสังสาปาติกังกากตเม จตินาปาปะกังสุเปนังปัสสติมโนสานังปิโยโหติอมโน ปิโยโหติเทวตาราคันตินาสกิวาวิสังวัง วากมติตุวตันเจตังสมาธิยติมุขวันโนเวมตติอสัมมุนโนกาลังกโรติอุตเรงอปติวิต พระมโลโกปะโกโหติอหังสุขิโต โตโกโหมิอเวโรโหมิอภยาปัญ โหมิอเนโกโหมิสุขิอัตตานัง สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาสัพเพภู สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาสัพ อิติโยสัพเพปุริสาสัพ อริยาสัพเพอนาริยาสัพ เทวาสัพเพมนุษย์ สัพเพวินิปาติกาเวรา ปัจจา นิกาสุขีอัตตานัง ตุสัพพทุกขาปมุญจันตุลาตสัมปติโตมาวิกัน มาสกากัมมตายาตากัมมโยเนกัมมบันโด ติสรณายังกัมมังกเรสันติกัลยาณังวาปาปะกัง สดายาตาภเวสันติเมตตายาภิกขเวเจโต อาเสวิตายาภาวิตายาบาหุเลกตายายาเนกตายาวาตุกัง โนติตายาปริจิตายาสุสมาลาตายาอิเมเอกัง นิสังสาปฏิกังกายธรรมโวจะภะคะวาอัตมนัง โกภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติ แค่นี้ก่อนเนอไหว้พระพร้อมกันนะ พร้อมกันเลยเนอ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวัน อภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
พร้อมกันเด้อ เตรียมกราบ
กราบหนอ กราบหนอ เจริญในธรรมทุกรูปทุกรูปเด้อครับ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
อ้าวอยากลุกหนออยากลุกหนอครับ ลุกหนอลุกหนอ